การจุดบั้งไฟขึ้นฟ้าในงานประเพณีบั้งไฟประจำตำบลบัวโคกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ขอบคุณค่ะ
นะคะ
สำหรับเจ้าหน้าที่ผู้สับสวิตบังไฟล่อฟังสัญ
ครับ
ตอนนี้รอสัญญาณจาก
เอาแล้วครับเริ่มแรกกันแล้ว ของหน่อยก่อนเอาของหน่อยๆขึ้นไปก่อนเดี๋ยวก็มีของใหญ่ บริษัทพุทธเวิร์กระวังโดนของท่านด้วยนะครับระวังด้วย
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
เอาแล้วครับ องค์การบริหารส่วนตำบลบัวโคกยินดีต้อนรับ บังน้อยๆไปต่อไปใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งครับ เอาบังเบิงเบิงก่อนหางเครื่องเบิงหางเครื่องก่อนแล้วว่า เป็นจุดอะไร
เหมือนการชมหมอลำนะคะก่อนจะได้พบกับพระเอกนางเอกก็ต้องดูหางเครื่องไปก่อนนะคะ
ผู้ใด อยู่ไกลๆออกไปก่อนเด้อให้ของหน่อยอยู่ทั้งหน้าของใหญ่อยู่ทั้งหลัง เออหน้ารองนายกสมจิตละวา ต้องไฟล้านต่อแบบด้วยครับเด้อของทีมงาน เป็นเวลา เอาเลยครับเสียงเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ
เลขกำกับบนฐานร้อยแปดสิบไหลสองร้อยนะครับ เลขกำกับบนฐานแปดสิบไหลสองร้อย
ร้อยแปดสิบไหลสองร้อยค่าผลไม้เรา พี่น้องดูด้วยครับดูความปลอดภัยของท่านด้วยนะครับ ของไงสิคืนในเบิ้งยากตัว
ตกแต่งแล้วตั้งตระงานงามตา บังไฟเปิดฐานเปิดการเปิดงาน ของพี่น้องชุมชนชาวบัวโคกทุกชุมชนโดยการนำของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวโคกท่านเกษมสันจุไลวันสุทธิ มอบความไว้วางใจทีมงานเทพเวลาเป็นผู้สร้างสรรค์ ขออนุญาตครับ ธงแดงลงธงสีเขียวโบกสับ ขอให้ทีมงาน ชาวบ้านบัวโคกทุกชุมชนเทพเวลาขึ้นสูงสูงลงสัสสัต ตกใกล้ๆได้หลายๆขอให้ทีมงานจงโชคดี ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไป
เสียงปรบมือให้กับบังไฟด้วย
ออก
โอ้สุดยอด
สุดยอดมากค่ะ Amazing Thailand นะคะ นี่ฝรั่งงึดเลยนะคะ
ดึงดึงแสดงว่าท่านนายกเกษมสันและพี่น้องชาวบัวโคกบังไฟขึ้นไปเป็นเกลียวแสดงว่าท่านมีความมักสมานสามัคคีกลมเกลียวท่านนายกกระตุ้มพี่ตุ้มน้องนะ เออท่านนายกตุ้มพี่ตุ้มน้อง
สำหรับบั้งไฟในพิธีเปิดนะคะก็ทะยานขึ้นท้องฟ้านะคะ
ไหลแล้ว โอ
ท่านประธานบอกว่า
้ยขึ้นไปหมุนแล้ว
ทึ่งมากเลยค่ะไม่เคยได้มาร่วมงานแล้วก็ได้เห็นในพิธีจุดบั้งไฟล้านแบบนี้ท่านประธานบอกว่า ทึ่งมากค่ะก็ตื่นเต้นไปด้วยนะคะต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีในวันนี้นะคะขอบพระคุณท่านธัญพรมุ่งเจริญพรค่ะนายกองค์สุรินทร์ของเรานะคะวันนี้ที่ท่านได้ให้
ใช่ ต้น